บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็มาอยู่ที่ร้าน เอกกี้ซียู ยู ดี ซี เหมือนเคยนะ เอฟ ซี นะ เหลือครั้งเดียว โอ้
เกือบเกือบ เกือบแล้วเลยล่ะ
เออ เพลงหาอื่นเนาะเพลงหาอื่นเนาะ
อาบืน
กี่
อาบืน
เนาะ
อาบืน
เออ เอออืม
หลังมันบ่ได้
เออ ไอ้โทน กลางแต่ข้างหลังเนาะ กลางพอพอได้อยู่
บ่ได้บ่ได้
แต่ข้างไม่ได้ เซรา เดี๋ยวตั้งโครงเหล็กฝั่งนี้เอฟนะ โอ้ข่าว ปีนี้เป็นอย่างนี้ข่าวปีนี้
มันเป็นตา
อืม
หมดสภาพเขาน่ะ
อืม ไม่เอาเนาะ หมดสภาพอย่างนี้ไม่น่าเอาอะไรอย่างนี้หรือเอาไง
เอาคือเก่า
มาสิมาเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน
ไม่ได้แล้วบอก
อืม อืม
เดี๋ยวผมตัดให้
เอาจ้า เอาเร็วเลย
อายบ่เป็นหยัง
ดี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  เราเป็นให้เอฟดูอะไรเนี่ย อืม ยอดยอด เออ นั่นแหละนะ สนุกเละเลย ในบรรณากันเลยนะ
ครับ
ฮะ
ผ้า
เออปวดร้อน ใครใครตรงที่เหรอวะ
โอ้
<laughs> เออ
ขยับ ไอ้บ่เป็นหยัง รถผมลูกแล้วผมบ่ไหวแล้ว
อ่าเชื่อมมาเชื่อมเหล็กนะทำโครง ฝั่งสุดท้ายแล้วเหลือด้านสุดท้ายแล้ว เหลืองานเก็บงานเจาะเจ๊ก็ จบนะเอฟซีนะ นี่ไม่ชัดเลย อืม เอาเกี่ยวข้าว ราคาที่ใหญ่โตโออา
ฮะโอ้ไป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 
เห็นไหมนะ
บ้านหลังโตโออา เดี๋ยวเล็กไปโลดลูกไฟแล้ว
ได้ยัง
เอาเหล็กยาวก่อน
อืม
เดี๋ยวมาเลย
เออตัดเลย ใส่กัน
นั่น
เออ เออมึงต่ออย่างนี้ เออเออมึงต่ออ่ะ
ไป อ้าวนี่อุ่นเหรอ
อ่ะ
นี่อุ่นคนเดียว
เออ
ยังหายใจต่อ เฮ้ยอะไร อะไรลุย
เอ๊ะ
ใช่ละ จะได้เกลือ
เออนะ
เออคือ
เป็นจาน
<laughs> เออมา
จาน
ทำมาคือว่าคือคือน่ะ
คันคันบ่คือบ่บ่บ่ได้
เออ
เออบ่คือบ่ได้
ต้องคือ
บ่คือ เออ
นี่ว่า เพราะ ผมมุงลวดเอก
ฮะ
มุงลวดเลย
จังไส
รถไฟอ่ะ
ครับ
ใส่ที่หลังอ่ะ
ครับทีหลังได้
เอาเอาซื้อใส่ที่หลังได้เนาะ
ได้มันเป็นแบบบานมุงลวดก็มี
โอ้
เดี๋ยวติดตรงนี้
พวกมุงลวดพวกเหล็กดัดมันมี
เออ
หรือว่าเป็นชุดเลยก็ได้คันมีมันสิแพงแน่เป็นชุด
มันแพงแล้วเป็นชุดอ่ะเอาซื้อมาใส่เองมันสิบ่แพงกว่าใดได้เองดิ
แม่นเฮาเฮ็ดเองแน่หยังหั่นนะ
เอาเฮ็ดเองแน่มัน
อืม
มัน
ครับ คือเหล็กดัดจังซี่เฮาก็เฮ็ดเองได้อะนะ
อันนี้ ซื้อเออซื้อซื้อร้านไหนเนี่ย
เออ
ผมไปซื้ออยู่ในเมืองครับ
ในเมืองบอกโอ้ในเมืองไม่ถือกันเนาะ
ครับ ในโกบอน
กูบ่อนเนาะ
ครับ
อ่ะ เสียบเยเข้าไป
ตักแล้วตอนนี้ก็กว้างแล้วเองเอ้ย
เออ
หึ
บัดนั้นผมผมตัวตึกตัวนั้น
ได้อีกบ่
ก็กว้างอีกก็ดินน่ะ
ได้อีกเนาะ
เนาะ
เออ ทำนี่ก็ ทำไรได้อีกเอ้ย
โอ้ยวาสนาผม
เอาละเท่าละละเฮ็ดใหญ่ก็เสียใหญ่ละเฮ็ดเฮียนล่ะเท่าละ
นี่ไงว่ามันเทิมมันเนาะ
เออ
เหลือเฟือแล้วเนี่ย
เป็นการแล้ว
แล้วเก็บไปปลายทางแบบร้านค้าขายต้องหา
โอ้ยมันว่านี่ล่ะเขา
ต้องหายังขายแปลกๆหน่อย
หายังล่ะ
เขา
ๆแต่แล้ว
เขาหูจักเองล่ะ เฮ้ยถามกูเลย
เอา เอาจิ้มเอาจิ้มปลอม
พระเจ้าตะเคียนน้ำมันเขาเบิดอ่ะเข้าไปข้างในเด้อเขาไปจอดหากูนี่ร้านค้าข้างในนี่
อืม
เออกูจะบอกกู เออ
โอเคนะครับผม <laughs> ยิ่งคุยไปยิ่งเลอะเทอะใหญ่เลยครับผมรอครับสวัสดีครับ